คนที่แบบหน้าแพ้ง่าย เป็นสิวง่าย ตัวเดียวเลยแม่จบ
ครีมบำรุงผิวหน้าที่มีความปลอดภัย ช่วงเตรียมผนังมดลูกนะคะ เลือกใช้ครีมบำรุงผิวหน้าที่มีความปลอดภัยนะคะ ต่อผู้หญิงเตรียมมีบุตรและผู้หญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรไม่มีสารอันตราย 20 ชนิดนะคะ ซึ่งเป็นสารอันตรายที่คนท้องคนวางแผนท้องต้องหลีกเลี่ยง
ตัวเดียวเลยแม่จบ ทารอบดวงตาก็ได้ ทากลางวันกลางคืนได้เลยนะลากลงมาที่ปากเลยก็ยังได้นะคะ กลางวันก็ทาครีมกันแดดทับนิดนึง แล้วก็แต่งหน้าเบาๆ กลางคืนก็ทาเป็น night cream ได้เลย ผิวมันจะชุ่มๆฉ่ำๆด้วยนะ แล้วก็ลดการแพ้ด้วย คนที่แบบหน้าแพ้ง่าย เป็นสิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าผิวแห้งช่วยได้ดี แล้วก็กันแดด lip oil แป้งบางทีก็ไม่ทา แต่ว่าแค่เอาแป้งฝุ่นโดนนิดนึงนิดนึงอย่าให้มันเหนียวแค่นั้นนะปกติกูก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเท่าไหร่บาย